กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับกดริ๊งด้วยนะครับตรงนี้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 วันนี้เราพาลูกสาวมาเล่นบาสครับผมตอนนี้อยู่ที่บีซีนั่นครับเด็โกโตเล็กโตนี่บชุดเอาชุดนะครับสกิลเลียนไม่เก่งครับชุดบาสก็ไม่เป็นนะผม ต่อดิต่อดิยังเหลืออีก3ลูกอ่ะเออต่อต่อต่อหนึ่งเอ้